ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน สองแสนห้าหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากเขียวชอุ่ม ห้า เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ จากธนาคารธกส นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะ อ่ะ สองหมื่นห้าพัน บาทจะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ไปดูกันฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีออมทรัพย์ระยะสั้นเขียวชอุ่มนะครับ คุณสมบัติบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศประเทศไทยนะครับ ทรหนึ่งสี่ เปิดบัญชีเงินฝากเจ้าของคนเดียว ไม่รับเปิดบัญชีเงินฝากร่วมนะครับ โดย หนึ่ง คนสามารถเปิดเพียง หนึ่ง บัญชีเท่านั้น เงื่อนไขการรับฝากนะครับ ฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาท รวมสูงสุดไม่เกิน หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อราย อัตราดอกเบี้ยนะครับ ร้อยละ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ต่อปีนะครับ เงื่อนไขการฝากตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ หรือจนกว่าธนาคารจะแจ้งปิดการรับฝาก สามารถที่จะลงทะเบียนนะครับ เปิดลงทะเบียนจองสิทธิ์ และและแสดงความประสงค์ฝากเงินตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด สอง ลูกค้าที่ลงทะเบียนตามหัวข้อที่ หนึ่ง แล้วติดต่อสาขาเพื่อเปิดบัญชี และฝากเงินภายในวันที่ หนึ่ง ถึง สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ณ สาขาที่แจ้งความประสงค์ไว้ สาม บุคคลทั่วไปนะครับ สามารถเปิดบัญชีรับฝากได้ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ กรณีมีวงเงินคงเหลือจากการรับฝากในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด คือบุคคลทั่วไปคือคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเอาไว้ไงนะครับ เพราะนั้นใครอยากจะไปฝากก่อนก็สามารถลงทะเบียนเอาไว้ได้นะครับ ระยะเวลาโครงการนะครับ ฝากสั้นเพียง ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ นับตั้งแต่วันฝากแบบวันชนวัน การรับดอกเบี้ยนะครับ รับดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนด โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ คู่โอนตามที่กำหนดไว้นะครับ ครบกำหนดแต่ละรายการนับจากวันที่รับฝากแบบวันชนวัน สอง บุคคลธรรมดานะครับ ไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก สาม กรณีถอนต้นเงินบางส่วนนะครับ หรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดนะครับ ระยะเวลาฝากไม่ถึง สาม เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ย ระยะเวลาฝากตั้งแต่ สาม เดือนขึ้นไปธนาคารจ่ายดอกเบี้ยในอัตราเงินฝากออมทรัพย์ ตามประกาศของธนาคาร นะครับ ตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารยกเว้นกรณีผู้ฝากเสียชีวิต สี่ เมื่อครบกำหนดแล้วธนาคารจะโอนดอกเบี้ยและเงินต้นเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์คู่โอนตามที่กำหนดไว้นั่นเองนะครับ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า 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 นะครับ ศูนย์ ห้า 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 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเขียวชอุ่ม ห้า เดือนนะครับ เงินต้น สองแสนห้าหมื่น บาท ดอกเบี้ย สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด วัน ดอกเบี้ยให้รับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ยี่สิบหก สตางค์นะครับ อัตราดอกเบี้ยไม่หักภาษี เพราะนั้นรับไปเต็มๆนะครับ เงินต้น สองหมื่น สองแสนห้าหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ยี่สิบหก สตางค์ เป็น สองแสนห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท ยี่สิบหก สตางค์นั่นเองนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับแคมเปญบัญชีเงินฝากนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากได้ใหม่นะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆมาพูดคุยกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับใครมีแคมเปญที่อยากให้คำนวณลองพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ ก่อนจากกันนะครับขอแจ้งเตือนภัยออนไลน์จากธนาคารแห่งประเทศไทยกันก่อนนะครับคิดก่อนคลิกนะครับสามทางรอดป้องกันไม่ให้โดนล้วงข้อมูลหรือดูดข้อมูลจากมิจฉาชีพนะครับโดยใช้แอปควบคุมมือถือนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะไม่คลิกลิงก์ใดๆจาก ไลน์ อีเมล หรือ เอส เอ็ม เอส ที่ไม่น่าเชื่อถือและควรนะครับหนึ่งหาเบอร์และโทรเช็คหน่วยงานที่ถูกแอบอ้างด้วยตนเองก่อนนะครับว่าใช่หน่วยงานนั้นจริงหรือไม่นะครับสอง ให้พิมพ์ ยู อาร์ แอล เว็บไซต์ด้วยตนเองและตรวจทานความถูกต้องทุกครั้งอย่างละเอียดทุกตัวอักษรนะครับว่านั่นใช่เว็บไซต์จากบริษัทจากธนาคารจริงหรือไม่นะครับ ต่อมาไม่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นซึ่งไม่ใช่ App Store นะครับหรือ Google Play Store นะพวกให้คลิกลิงก์เพื่อดาวน์โหลดผ่านเว็บไซต์เนี่ยไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเพราะนั้นระมัดระวังเด็ดขาดนะครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช้ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินนะครับเพราะบางครั้งอาจจะเป็น Wi-Fi จากมิจฉาชีพที่ดักจับข้อมูลของคุณก็เป็นได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับสามทางรอดป้องกันโจรล้วงข้อมูลนะครับ ขอกู้เงินออนไลน์ไว้ใจไม่ได้หากผู้กู้ทำแบบนี้นะครับหนึ่งการสร้างความน่าเชื่อถือโดยแอบอ้างนะครับแบงก์ชาติหน่วยงานรัฐสวมรอยนะครับใช้ชื่อผู้ให้บริการตัวจริงโดยใช้เอกสารปลอมไม่น่าเชื่อถือเด็ดขาดสองโฆษณาเกินจริงเช่นการันตีได้เงินเร็วสมัครปุ๊บได้เงินปั๊บไม่ต้องมีหลักฐานค้ำประกันให้วงเงินสูงกว่าที่ขอมาแบบนี้เกินจริงมากๆนะครับสามบอกให้โอนเงินนะอ้างว่ามีค่าธรรมเนียมค่าค้ำประกันเงินมัดจำนะครับสุดท้ายถ้าคุณโอนเงินไปคุณไม่ได้ทั้งเงินที่คุณได้ไปกับเงินกู้ด้วยนะ หากพบเบาะแสนะครับสามารถร้องเรียนติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยหนึ่งสองหนึ่งสามได้เพราะนั้นระมัดระวังนะครับสามหัวข้อนี้ดีๆรักบนโลกไซเบอร์นะครับอาจเจอ romance scam นะครับหลอกให้รักหลอกให้หลงลงท้ายด้วยการหลอกโอนเงินนะครับ พวกนี้มันจะมีเทคนิคก็คือมาตีสนิทให้เชื่อใจไว้ใจด้วยโปรไฟล์ปลอมนะครับแต่งตัวเป็นคนดูดีนะครับเป็นมาดนักธุรกิจนะครับเป็นหนุ่มหล่ออะไรแบบนี้นะครับหรือเป็นสาวสวยนะครับแล้วก็มักจะใช้คำหวานสร้างความหวังนะครับให้เราหลงรักนะครับเมื่อเรารักและตกเป็นเหยื่อนะครับหลงเชื่อแล้วก็จะถูกหลอกให้โอนเงินสุดท้ายนะครับฝันสลายเงินในบัญชีคุณก็ไม่ได้นะครับส่วน คู่ดีลนะครับก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะทริปเทคนิคนะครับเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวในโซเชียลเท่าที่จำเป็นอย่าล่อตาล่อใจมิจฉาชีพอย่าโชว์เงินทองหรูหราอย่านะระมัดระวังให้ดีนะครับแล้วก็ต้องตั้งสติตรวจสอบเอะใจถูก จะถูกหลอกเนี่ยบอกเลยอย่าโอนนะครับถ้าเขาบอกโอนเงินมาเดี๋ยวจะให้นู่นให้นี่อย่าโอนเด็ดขาดนะครับ มีคนโอนเงินมาผิดนะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกหนึ่งต้องไม่นำเงินนะครับมาใช้ต้องไม่นำเงินไปใช้นะครับไม่ใช่ไปกดเงินของเขาออกมานะครับเพราะถ้าไม่คืนเจ้าของเงินสามารถแจ้งความดำเนินคดีได้สองห้ามโอนคืนเองนะเพราะว่าอาจจะเป็นกลลวงของมิจฉาชีพ เอ บี ซี อ่ะนะครับโทรมาบอกว่าโอนเงินผิดให้โอนมาที่บัญชีนี้แต่จริงบัญชีนั้นไม่ใช่บัญชีมิจฉาชีพนะเป็นบัญชีอีกบัญชีหนึ่งซึ่งมิจฉาชีพได้ดิวเอาไว้แล้วนะครับเพราะนั้น สิ่งที่คุณทำได้ก็คือให้รีบติดต่อธนาคารนะครับของคุณเองนี่แหละและบอกว่ามีใครก็ไม่รู้โอนเงินมาผิดนะครับให้ทำการนะครับยินยอมให้ธนาคารหักเงินคืนบัญชีต้นทางนะครับธนาคารจะจัดการเองแค่นี้คุณก็หมดห่วงหมดปัญหาประเด็นนี้แล้วนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินหนึ่งสองหนึ่งสามนะครับโทรศัพท์ได้เลยนะถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินหรือสิ่งที่ไม่ น่าเอ่อสิ่งที่ ดูแล้วนะครับไม่น่าพึงพอใจไม่น่าไว้ใจนะครับโทรได้เลย